สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอ๋บ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่กิตติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลของพระอาจารย์ต้อมประภัสโลวัดท่าสะแบงอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกที่ระลึกวัตถุมงคลหนึ่งที่ได้รับความนิยมนะครับผมเป็น ชื่อรุ่นว่า มหาบารมีนะครับผมเป็นสมเด็จทรงครุฑนะครับผมซึ่งสร้างขึ้นจำนวนน้อยมากๆนะครับผมแล้วก็เป็นที่นิยมนะครับผมเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายนะครับจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องเลยครับ มาชมภาพรายละเอียดในส่วนขยายของที่ระลึกวัตถุมงคลสมเด็จทรงครุฑ รุ่นมหาบารมีนะครับผมโดยพระครูประหลัดสุขวัฒน์หรือพระอาจารย์ต้อม ประภัสโลนะครับผมวัดท่าสะแบงอำเภอทุ่งเขาหลวง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม พระเครื่องนะครับผมที่ อยู่ในรูปทรงนี้ที่ได้รับความนิยมของพระอาจารย์ก็คือเป็นพระ สมเด็จ ทรงหลวงพ่อปานเนี่ยนะครับผมในรุ่นเสือนอนกินนะครับผมหลังจากนั้นก็มีการ สร้าง ต่อๆกันมาอีกหลายๆรุ่นนะครับผมรวมถึงสร้างให้กับ วัดอื่นๆด้วยนะครับผม ก็ใช้เป็นเนื้อดินเผานะครับผมแต่สำหรับในรุ่นนี้นะครับผมก็จะมีเป็นเนื้อผงคุดลักคุกลักนะครับผม จะมีตะกรุด ด้านหน้านะครับผม จำนวนจัดสร้างทั้งหมดหนึ่งร้อยองค์นะครับผมแล้วก็เป็นเนื้อผงคุกลักธรรมดานะครับผมแล้วก็มีเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับผมมีทั้งที่มีตะกรุดด้านหน้าแล้วก็ ไม่มีตะกรุดนะครับผมส่วนที่นำมาเพื่อนๆพี่ๆชมนี้จะเป็นเนื้อดินเผานะครับผมด้านล่างก็จะอุดผงนะครับ ขนาดของพระเครื่องในรุ่นนี้นะครับผม จะมีขนาดใหญ่กว่าสมเด็จทรงสัตว์ ในรุ่นอื่นๆนะครับผมก็คือมีขนาด ความกว้าง สองจุดห้า เซนส่วนสูง สามจุดห้า เซนนะครับผม ก็จะเป็นรูป พระปฏิมาซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับผมด้านข้างก็จะเป็น ยัน ตัวมะนะครับตัวอะแล้วก็ด้านข้างเป็นตัวอุนะครับผมด้านล่างก็ ตรงกับชื่อรุ่นเลยก็คือสมเด็จทรงครุฑนะครับก็เป็นรูปพญาครุฑในลักษณะ แบกเอา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้นะครับผมนี่ฮะกระพือปีกออกนะครับผมในลักษณะ ท่าชันเข่านะครับผมปริมาณการจัดสร้างก็ จะประมาณ ไม่แน่ใจนะครับผมประมาณ เจ็ดพัน กว่าองค์นะครับด้านข้างก็จะมีการ ยิงเป็นเลเซอร์ตัวยันไว้นะครับผม แล้วก็มี serial run number เป็นตัวเลขภาษาไทยนะครับสำหรับองค์ที่นำมาก็ อยู่ในลำดับที่ สามพันเก้าร้อยสอง นะครับ นี่ฮะ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะอูมนะครับผม เว้า นูนขึ้นมานะครับนี่ฮะจะไม่ใช่สี่เหลี่ยมแบบ หลังอูมแบบทื่อๆเลยนะครับผมนี่ฮะไม่ได้ตัดตรงแบบทื่อๆนะฮะจะมี slope ขึ้นนะครับเป็น ตัวนูนนะครับ ด้านหลังก็เรียบนะครับผมบางองค์นี่จะได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์ต้อมในการลงยาหมึกเป็นลงจานหมึกสีทองไว้นะครับผมสำหรับคนที่ขอเมตตาเป็นพิเศษนะครับ สำหรับสมเด็จในรุ่นนี้นะครับผมก็เป็นที่นิยมในหมู่ข้าราชการนะครับผมเพราะว่า มีรูปพญาครุฑนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งตามคติความเชื่อนะครับผมซึ่ง จริงๆแล้วนี่พญาครุฑนี่เป็น มหาบารมีนะครับผมก็คือเสริมส่งดวงชะตาในแทบจะทุกด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำมาหากินนะครับผมเป็นเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับแล้วก็เป็นตบะเดชะด้วยนะครับเรียกว่า ยกระดับของ ดวงชะตานะครับผมเป็นกำลังใจในเรื่องของการทำมาหากินในปัจจุบันนะครับผมซึ่งมีการแข่งแย่งแข่งขันสูงนะฮะแล้วก็ พระยาครุฑนี่ เป็นสัญลักษณ์ของโภคทรัพย์นะครับแล้วก็เสน่ห์เมตตามหานิยมนะฮะ นี่ครับ ก็เป็นอีกสมเด็จ รุ่นหนึ่งนะครับผมที่ ได้รับความนิยมนะครับสมัยเมื่อก่อนก็อย่างที่กราบเรียนไปนะครับผมก็มีสมเด็จเสือนอนกินนะครับผมสมเด็จ ทรงสัตว์ในรูปแบบต่างๆสมเด็จหน้าเสือ นะฮะ จน มีคำกล่าวที่ว่า ดินท่าสะแบงแพงที่สุดนะครับผม เพราะว่ามูลค่าในการเก็บสะสม จาก ประสบการณ์นะครับผมที่ ลูกศิษย์ลูกหานะครับผมได้กล่าวขวัญถึงนี่เรียกได้ว่าประสบการณ์ไม่ธรรมดานะครับผมพระอาจารย์ต้อมนี่ท่านก็ถือได้ว่า ได้รับการถ่ายทอดพุทธาคมจากพระครูธวัชชัยนะครับผมซึ่งเป็นเจ้าพิธีใหญ่ใน สายอีสานเวลาในอดีตนะครับผมจะมีการประกอบพิธีกรรมใดในเรื่องของพุทธาภิเษกนี่ จะขาด เจ้าพิธีที่เป็นตำรับตำราของวัดท่าสะแบงโดย พระครูธวัชชัยเป็นไป เป็นไม่ได้เลยนะครับผม พระอาจารย์ต้อมนี่ก็บวชตั้งแต่เป็นสามเณรจนกระทั่ง อุปสมบทเป็นพระแล้วนะครับผมได้รับการถ่ายทอด สรรพวิชาต่างๆมานานามาเป็นอย่างดีนะครับผมจนทำให้การสร้างวัตถุมงคลต่างๆของพระอาจารย์ต้อมแม้จะเป็นพระอาจารย์หนุ่มก็ตามนะครับผมก็เกิด กฤษฎาภินิหาร ประสบการณ์ต่างๆกับลูกศิษย์ลูกหามากมายนะครับผมวัดท่าสะแบงนี่ เพื่อนๆพี่ๆถ้าใครที่เคยไปก็จะเห็นได้ว่าเป็นวัดวัดหนึ่งที่อยู่ บ้านนอกนะครับผมที่อยู่ เรียกได้ว่าไกลจากตัวอำเภอออกมาไกลจากความเจริญออกมานะครับผมแต่ว่า เกี่ยวกับเรื่องของศรัทธาในพุทธศาสนาที่มีต่อวัดท่าสะแบงนี่ไม่เคยขาดสายเลยนะครับผมทำให้ วัด ได้รับการพัฒนามาโดยตลอดนะครับผมภายใต้ การดูแลของพระครูประหลัดสุขวัฒน์หรือพระอาจารย์ต้อมนะครับผม นี่ฮะก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่นำมาเผยแพร่เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมถ้าสนใจเกี่ยวกับเรื่องของ วัตถุมงคล วัดท่าสะแบงก็สามารถย้อนภาพกลับไป ในคลิปต่างๆที่ผมโอบ้านสวนได้เคยทำไว้นะครับผมรวมถึงคลิปนี้นะครับและก็คลิปที่จะมีต่อไปในอนาคตนะครับก็สามารถกดติดตามไว้ได้นะครับขอบคุณมากๆครับ